ไม่หวานมาก
หวานกลมกล
เสีย
สวัสดีครับ
ม
สวัสดีครับพี่น้อง
เคยทำมาครั้งหนึ่งนี่ครั้งสอง
สุขุสุคนบวาทั้งไทยทั้งลาวและต่างประเทศครับพี่น้อง
น้ำตาลปกติน่ะ ที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินใช่ไหม
มื้อนี้ก็มาพ้อกันที่เก่าครับส่องบ่าวฤทธิ์คนขายแรง มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องฟังเออให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ พอมาทางไกลกับสิพาเด็กๆเฮ็ดหยังนี่เนาะเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิเฮ็ดขนมครกกินว่าซั่น
ต้องแพ้มัน
เอ้าจังมาเบิ่งนำกันพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดขนมครกแบบใดครับพี่น้อง
ได้เหรอมันดู
บาส
นี่แหละครับพี่น้องกำลังเริ่มเฮ็ดกันล่ะพี่น้องก็
ไม่ไม่ ช้อนไหนช้อนเอาบ่วงมาให้พ่อ
เพิ่นพากันเฮ็ดขนมครกครับพี่น้อง
อะไรอ่ะ
อืม เบิ่งวิธีเฮ็ดแบบไหนปั่นแป้งก่อนบ่
แป้งก่อนนะ
มันจะ
อืม
เสียบ
ปั่นได้แล้วนั้น
หมุนไม่ได้พ่อช่วยกันหมุน
อืม อืม
ได้ปูดเลย
อร่อยอร่อยแน่นอน
กินยัง
เฮ็ดขนมครกครับพี่น้อง มื้อนี้จะพากันเฮ็ดขนมครก
ของนายใส่อันนี้ด้วยใส่ โอ๊ยจะกินด้วยกันหมดนั่นแหละ
ทำกระดาษอันแล้วค่อยมากินด้วยกัน
อะไร
จะรอดจะเรื่องไปดู
อะไรอ่ะกินอะไรเหรอ
ดูก่อนดูก่อน
นะโมเฮ็ดเป็นบ่ขนมครกนะโม
จะรอดหรือจะร่วงก็ฝีมือเรา
แบบ
อ่ะทำไมไม่หาทำอ่ะ
มันเป็นไม่เคยท
มันตกตะกอนอยู่ข้างล่างเลยนะ
อืม
มันไม่ใช่มันเป็นเม็ดข้าว
ข้าวเหนียวอ่ะ
แค่ดอกต้นแล้วตั้งอันนี้
เป็นเม็ดข้าวเจ้า
ไม่ข้าวเหนียวอ่ะ
จะตัดต่อเอา
เออ
เออตัดเออนั่นแหละเออนี่แหละกันวิธีเริ่มทำครับ
หน้าเหมือนข้าวเหนียวเลย
ข้าวสวย
เออ
ฮะข้าวเหนียว
อืม
เอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลย
ปั้นแป้งอยู่ครับพี่น้อง
ไม่คิดแน่ ลูกของใคร
แป้งหรือข้าวเหนียว
แป้งแป้งข้าวเจ้า
ใส่ข้าวเหนียวบ่
ใส่ครับใส่ข้าวสวยเข้า
ข้าวสวย
เจ้า ข้าวสวย
เทเลย
อร่อยอ่ะ
แล้วก็ผสมใหม่
ก็
เสียงอะไรอ่ะ กินเยอะ
พากันจุ่มเฮ็ดขนมครกนะพี่น้องมื้อนี้
ลงไปหลายอันแล้ว
เออ
หลายอันหรือหลายร้านนะ
สูตรมาจากไหนสูตร เรื่องขาเว้ย
ปั้นไว้ซื้อบ่
ปั่นแป้งไว้ก่อน
มาแล้วปั้นละกาเฮ็ดเฮ็ดเลยกะดิยอดให้ดี
ฮะ
ปั้นไว้ปั้นไว้ก่อนเตรียมเครื่องไว้ก่อน
การตักผ้าที่สู้ชีวิตมาก
อ๋อเตรียมเครื่องไว้
อันนี้ต้องปั่นไว้ประมาณ
สามสิบนาที
ครึ่งชั่วโมง
อ้าวครึ่งชั่วโมง
ปั้นไว้ครึ่งชั่วโมงพุ่นน่ะ
ไอ้น้ำอะไรอ่ะ
เออ
น้ำปูนใส
ไอ้แป้งอินโตก่อนก็เฮ็ดเครื่อง
ให้เขาลงเลย
น้ำอะไรนะ
ทา
ง่ายดี
น้ำปูนใส
เอาลงไปก่อน
ปูนเหรอ
ฮะน้ำปูนเหรอ
โอบ
ไม่รู้น้ำปูนใสใช่ไหมน้องเส
น้ำปูนใสด้วย
ปูนใส
ปูน
เสร็จแล้วมันก็คือคือปูน
ปูน
เดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมน้ำตาลทีหลังได้
ใส เสร็จแล้วมันต้องคือปูนแล้วมันต้องใส
ปากันจำเวลานี้จะได้
ถ้าเรากิน
พักกันนั่งแค่ไหนนั่งทากินบ่นี่
เออน้ำใส
ใช่
เนี่ย
ไม่
พากันนั่งกันหยังนี่นั่งถ่ายกินบ่นี่หันหน้ามา
นั่งรอช่วยค่ะ
รอซอย
ใช่
เออ
ไม่ใช่ความจริง
แล้วน้องฟ้าเฮ็ดหยัง
ให้ผู้รู้สูตรเขาทำไปก่อนเดี๋ยวเราจะซ่อยอีกอย่างนึง
หมุนไปหมุนมา
ปลาแดกชิม
คนรอรอเจ้าของเขาทำก่อนแล้วเราค่อย
เออ
อันนี้
สอยกินเอาพี่
ยังยัง
พี่เมล
อันนี้
เนาะเนาะ
เดี๋ยวจะปนด้วยกันเพราะว่ามัน
เราสอยกินเอาเลย เราไม่เราเราไม่ต้องทำอะไรสอยเลย
กินกินกินเหมือนกะทิเดือด
พากันคุยกันหน่อยดิ
เอาปิดฝา
คุย เออ
ไปอันนี้ทำอะไรเธอก็พากหน่อยทำอะไร
ปิดสิ
เออแล้วพากันเงียบเงียบอยู่
เอาเอานี่พนักงานพนักงาน
ตั้งใจดู
เออ
เราจะรอพวกใช่ไหม เราจะรอพวกไอ้นี่รออะไร
เฮ็ดแล้วกินขนมโคน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
ยาม
เมืองกับป้ากันเฮ็ดขนมโคกันพี่น้อง
มีอะไรหวานไหม
ขนมครกสูตรพ่อใหญ่เสือนะคะ เรากดกินนะคะเรา เอ๊ะ
ใส่หยังใส่ ใส่ข้าวโพดบ่
กับ
กับผัก
ใช่
ผักอีหยัง
ต้นหอมหอมต้นหอมผักชีวะ
โอ้ต้นหอม ใส่เปิดเบิ่งเบิ่งใส่หยัง
โอเค
นะโมนะโม
เบิ่งนะหม้อเบิ่งเออนี่แหละครับใส่ขนมครกครับใส่ข้าวโพดต้นหอม อืมแซ่บๆเด้อพี่น้องนะมื้อนี้น้ำมาแซ่บกินขนมครกน้ำกัน มืออาชีพหรือมือสมัครเล่นบ่ล่ะ
อาชีพเขามืออาชีพเขา
อืม อืม
แต่ไม่ใช่อาชีพ
นี่ล่ะ
เราไม่ใช่
เรา
พิธี
อาชีพเรา
การเฮ็ดขนมครกครับพี่น้องขั้นตอน
สูตรชาววัง
อืมขั้นตอนแรกต้องปั้นแป้งก่อน โอ้ปั้นเป็นครึ่งชั่วโมงพุ่นบ่
ทิ้งไว้แป้งไว้ครึ่งชั่วโมง
อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะได้กินอ่ะ
ก็ครึ่งชั่วโมงไง
จิ้ม
ทุกชิมก่อน
แล้วแล้วอีหลีก็มาเด็กๆมา เออเรามาทำอะไร
อืม
ไม่นี่
กัน
น้ำตาลอีกหน่อยน้ำตาลอีกหน่อยน้ำตาลอีกหน่อย
ต่อไปนะ
อ๋อมาช่วยใช่ไหมมาช่วยเป็นกำลังใจ
น้ำตาลอีกหน่อยกินได้แป้ง
เอากินได้
อันนี้คือหน่อย
กินได้น้ำตาลอีกหน่อย
ขอลองชิมหน่อย
อันนี้หน้า
อ๋อมันเป็น
ใส่เกลืออีกนิดยัง
มาใช่ไหม
มันเป็นน้ำกะทิบัวลอย
ยัง
อันนี้คือหน้าคือหน้ามันทำไมเยอะแท้
แป้งกินใช่
ไม่ใช่นามัน
มันด้านอันอันนี้
ตัวใหญ่
มีนมจืดไหมมัมมีนมจืดไหมนมจืดโรงเรียน
แป้ง
หน้ามันหรือหน้าขนมครก
มีไหมไฟไหมเอาไปเอามาที่สองกล่องเร็ว
มี เย็นนะ
เออเอานมจืดไหม
มีห้อยมัดมีไหมเถอะละ
เออน้องไม้ไม่อยู่
เอามาใส่หยัง
เออ
เอาไอ้
นมจืด
มัดเอาไม่เย็นไหม
ลูกค้าก็ได้ ฮะ
เย็นไหมของมัดเย็นไหม
ไม่ไม่ไม่เย็น
มาตู้เย็นมาที่มีตู้เย็นไปเอามาสองกล่องไป
เออมามามา
ไม่มีโอ้โหวิว
กินให้มันปั่นไหมล่ะ
ปั่นเลี้ยวปั่นเลี้ยวเนี่ย
อันนมโรงเรียนนั่นบ่ได้นี่
มันหน่อยไง
ไปนมจืดพร้อม
มันบูดยังเถอะ
ไปเอามาไหมไม่ปูดเราต้องต้องชิมต้องนี่ก่อนลุงโมกินได้ไหมลูกอ่ะ
ยัง มันเป็นปีเลยกว่ามันจะหมด
มันไม่บูดแม่มันบูดปีหน้าหน่อย
มันเป็นปีเลยนะกว่าจะ
อันนี้คือถาดขนมครก
อันนี้เช็ดหรือยังคะ
เสร็จแล้วล้างแล้ว อันนี้เสร็จรู้ไหมเนี่ย
น่าเลยครับ
ซื้อซื้อสกอตไบรท์แล้ว
อันนี้รู้ไหมอันนี้สามร้อยกว่าบาทได้กับสี่ร้อยลูก
ซื้อมาเหรอ
เออเอาซื้อสิลูก
ซื้อมาตอนไหนอ่ะ
มันเป็นสีนี้เลยดิ
ถ้าไปขโมยเขาไม่ได้มันหนัก
ซื้อมาตอนไหนอ่ะ
อ่ะบูธซื้อมาได้ห้าปีแล้ว
ผมก็ว่าทำไมมันเก่า
โอ้ ทำไมป้าหนีไม่เอาไปทำขายเลยอ่ะ
ทำขายแล้วลูก มันอร่อยแล้วก็เก็บไว้กินเอง
ปั้นปั้นแป้งเลี้ยวเช็ดจอกเลี้ยวก็ถึงขั้น
ปิดก่อนปิดฝาเจอปิดฝา
ไม่ใช่น้อย
หยอดขนมครกกันเด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งสูตรขนมครกครอบครัวหันสามสิเป็นจังไดพี่น้อง
ต้องให้มันเย็นก่อนค่อยใส่ข้าวโพด ข้าวโพดต้องรอก่อน รอให้ แป้งมันแข็งตัว
นิดเดียวเขาไม่เยอะ
มาเบิ่งนำกันเด้อมันสิออกมารูปร่างเป็นจังได
อันนี้พอก่อนได้ใส่ข้าวโพด
พอพอแป้งแข็งก็ใส่ข้าวโพดมันจะลอยนะเอาใส่เลยอ่ะเดี๋ยวปิดฝา
ว่าอันนี้มันก็แค่ทดลองเฉยๆอันแรก
ได้อยู่
โอเคโอเคได้เลยอ่ะ
ทดลองเฉย
มันจะปิดแล้วอ่ะเร็วจะได้ปิดฝา
ใส่ดิบอยโอ้ใส่ดิฟ้า
อืม
ไม่เลยนะมันถ่านถ่านมันแรงพูด
เออ
แรงจริงๆ
อืม
ก็ถาม
ขีบทานออกอีกทีกัดไฟแห้ง
เอาเอาเอาช้อนมาดิมาแคะมาช้อนมาเตรียม
ช้อนช้อนยาวเหรอ
เอาเอาถาดที่มีใบตองมาด้วยเอาวางตรงนี้มานั่งเนี่ย
ช้อนยาวอยู่ไหนวะ
เอาอยู่ในอันนู้นในหม้อนู่นน่ะในหม้อในในถาดนู่นน่ะ
มาเลย ตาแรกแล้ว
ช้อนมหากาบยาว
ใส่แล้ว ได้ไหมลูก
ช้อนเนี่ย
ออกเกือบเปิด
ค่ะ
แหมก็จะเป็นจังไดพี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อสูตรครอบครัวหันษา
โอ้ยห้านาที
ไฟแห้งโพดบ่
เนี่ย งั้นลงไป
นโมลดเสียงนั้นหน่อยมันเข้าอันนี้ของ
น้ำโม
ลุง
รถเสียกับลูก
ลดเสียงแป๊บหนึ่งมันเข้าเนี่ยเดี๋ยวโดนแบน เออ เดี๋ยวถ่ายช็อตนี้แล้วก็มา ทำให้ลุง
ชิมก่อนว่ามันอร่อยไหมจะได้
ได้ปรุงแป้งมาเพิ่มอ่าเอาไม่แรงหรอกไม่แรงใหม่ๆดูอันนี้ก็รู้เลย
เออ
เดี๋ยวเด็กน้อยชิมให้ด้วย
ขั้นตอนแรกครับลอง sample เบิ่งว่ามันสิเป็นจังได
อร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้
ถ้าซุปไม่ออกสีเหลือง
เออ
ไหนขาดไปไหน
ไปถาไปเอาช้อนมาอีกปะ
ถามมันสุกจักหน่อย
ไม่ใช่ช้อนเหรอมา
ใส่ข้าวโพดพี่น้อง
ให้ข้างนอกมันเหลืองก่อนค่อยแกะ แป้งกับแป้งแข็งก็เพิ่มน้ำนิดนึง
ลองชิมก่อนเป็นยังไง
ซีมเบิ่งมันสิแซ่บบ่
ถามมันดีจริง
ของเขาดีจริงๆ <laughs> อ่ะมันคือน่านสุกเถอะล่ะ
โอ้ยห่างนาทีสามนาที
โอ้สามนาทีพุ่นบ่
นั่นดอกตีด
โอ้ยซุปไฟมัน
รถไอ้ขาดมันหนาเด้ถกมันถูก
อืม
ก็แค่แป๊บเดียวหรอวะ
ดูข้างในมันเหลืองๆก่อนข้างนอกมันข้างนอกมันนะ
ขาแตก
แล้วเดี๋ยวมันไม่สุก
ลองขาแรกชิมรสชาติก่อน ข้าวโพดอันนี้
ว่ามันสิเป็นจังได
ยังยังยัง
ยังยังไงอยู่
เอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเออนี่อันไหนเนี่ยมันสิใหม่ล่ะบ่เบิ่งนี่ครับ
แค่ออกก่อนนี่
วิธีแคะโอ้ยันใหม่ก่อนแล้วนั่นนี่พี่น้อง
ทานมันแห้งนี่แหละ
ไม่ไม่เตาเตาเหล็กมันเป็นนี่เลย้
โอ ยออกว่าสิเป็นจังไดอ้าว
เอาออกก่อนเอาก่อนเอาออกก่อนเอาก่อนเอาก่อน เอาก่อนเอาออกก่อนเตาเหล็ก
โอ้อันนี้ยังไม่สุกเดี๋ยวเดี๋ยวสุก
เตาแรกบ่
เตาเหล็กเตาเหล็ก
อืม
เอาแค่ออกไปก่อนล้างกระทะล้างกระทะก่อนล้างกระทะ
เตาแรกเตาแรกพี่น้อง เออ
ล้างกระทะก่อนเอาไม่สุกก่อนเดี๋ยวได้กินได้
ล้างกระทะก่อน
เออ
โอเคจะผสมแป้งล้างเนี่ย
เอาขยับไปดิ
มันจะได้เพิ่มน้ำอีก
โอ้น่ากินอยู่พี่น้องน่ากินอยู่
เอาแคะไปเดี๋ยวค่อยอย่างนะ
เอานี่ทำไมวาง
เอาแคะไปปล่อยแคะไป
คนก็อย่างนี้สิลูก
ออกไปสิบอก
อ่าหยอดไปหยอดไป
เดี๋ยว ฟ้าวางไว้ก่อนเดี๋ยวต้องเพิ่มน้ำอีก
สำลัก
เพิ่มน้ำอีกเยอะ
เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนอย่าเพิ่งใส่โอ้พัน
ชิมรสชาติก่อน
สีแปลกๆเนาะ
อ่ะ
มันเดิม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต มันร้อนเอาแกะแกะเอาเอา
โอ้สูตรของคนสารอันสีช็อกโกแลตเขาว่า <laughs> โอ้ยงามอยู่ออกมางามอยู่ออกมางามอยู่
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต เตาแรกเตาแรกมันกระทะใหม่ตรงนี้
เออออกมางามอยู่
บอกว่าไฟแห้งบ่สู้เสือเนาะคุณ
เออราคาเดือดมันแห้งเข้าใจอยู่
เอามันค่อยๆน่ะกระทะสองมันจะดูดี อ่าเดี๋ยวอันนี้ก็กินได้
ให้มันเย็นก่อน
ขอชิมอันนี้
เออได้ชิมได้หมดเลยลูก
อุ้ยนี่น่ากินมาก
เออเดี๋ยวเอามาใกล้ๆแผนกอะไรแผนกชิม
อ้าวซีเบิงซีเบิงรสชาติเป็นไหนซีเบิงเด็กๆ
มันร้อนอยู่อ่ะ
เป็นไหน
ยัง
ฮะ
อืม
มันฮ้อนบ่
อร่อย
แซ่บอยู่บ่
เอาเออเออ ร้อนร้อนมาแล้วนี่ร้อนอยู่เดี๋ยว
ค่อยๆกินมันร้อนเด้อมันร้อนเด้อ
เอาเอากระทงมาคนละอันแต่กระทงที่ให้หาเอากระทงมาลูกจับกระทงนี่ก่อนมันร้อน
อืม
ถ้ามันแข็งโอเคอะ
อืม
น้ำมันยังไม่ได้ แล้วเอาเอาเอากระทงลูกใส่กระทงมา
เอากระทงสักหนึ่ง
ต้องให้ไฟอ่อนๆวันนี้มันทำไฟอ่อนไฟแรงไม่ได้
เอออย่ามาแล้วแหละเออมา แล้วจับกระทงกินอย่างนี้เลย
เอาไปนี่
ไฟแรงไม่ได้
เออเดี๋ยวบอกไม่ค่อยฟังเนี่ย
ไฟแห้งโพด
ไฟแรงไม่ได้
เออ
เออ
เดี๋ยวมันจะอ่ะ
ซีมย่างน้องมากแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บบ่น้องปอยเป็นไงรสชาติ
แซ่บ
อ่าชิมก่อนอ่า
อร่อย
หนูหนูยังไม่ได้กิน
อ่า
เหรอ
ถ้าใครอยากหวานก็น้ำตาลโรยอ่ะแล้วน้องปอย
เออ แคะแล้วหยอดพี่น้องท่านนี่
เอาเด้อ
โอ้ไม่
หยอดครับท่านนี่พี่น้อง
อร่อยไหม
โอ้
หยอด
ขอลองชิมหน่อย
อ่ะมาเอากระทงมาเอากระทงมาเหยียบกระทงมากินกันเร็ว
โอ้ เสียงดังจวดจวดเลยพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อร่อย
อาจับกระทงเออ
มาเด้อ นิ้ว
มันไม่อ่ะ
อ้าวโคกแรกโคกแรกโคกแรกอันข้าวสีช็อกโกแลต
เน่ากินไม่ได้มันเน่าก็จะ
เอากระทงมาไปนั่งตรงนู้นตรงนู้นนั่งตรงนู้น
สีช็อกโกแลต
แม่ขอพาไส้ผักขอไส้ผัก
ไม่อ่ะอ๋อใส่ผักใช่ไหม้ลูก
โอ น่ากินน่ากินพี่น้องน่ากิน
ได้
นี่ตรงนี้ก็มี
อ้าวหยอด
โอ๊ยยกผิดอ่ะ
ผมว่าท่านเพนาบอก
ไหน
โอ้เด็กหน่อยพากันยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำ
ตักให้หน่อยเอาไส้ผัก
เดี๋ยวเอออาชิมก่อน
เสร็จยังเสร็จยัง
แซ่บบ่ปล่อย
มันร้อนไหม
ทำไมกระทงมีแต่อัน
อาซีเมืองน้องฟ้าเป็นไงรสชาติ
ชิมไหมชิมไหม
อ่ะ
ร้อนไหมร้อนไหม
นี่อ่ะจิ้มรสชาติเอา
ไม่
มันไม่ใหม่ดูแสบแสบเลย ไม่ต้องติดนาน
คิดคิดเริ่มรู้ แข็งไหมแป้งแข็งไหม
ลุงมา
แป้งแข็งไหม
ลวกลิ้น
ฮะ